ขุนสมุทรจีนนะครับ มองไกลๆประมาณกิโลหนึ่งนี่เป็นเสาไฟนะครับ เสาไฟแนวริมตลิ่งริมทะเลนะครับผม ถูกน้ำกัดเซาะมานะครับเซาะมาเซาะมาจนบ้านเรือนแถวริมตลิ่งหายหมดครับ คงเหลือแต่วัดนะครับที่อยู่ นี่ก็องค์พระปางห้ามสมุทรนะครับผม แล้วก็ พระอุโบสถหลังเดิมนะครับ พระอุโบสถหลังเดิมนะครับ เนี่ย ที่ถูกน้ำกัดเซาะไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่คงบูรณะไว้นะครับ ให้เข้าไปกราบองค์พระประธานข้างในได้นะครับ
วาฬบรูด้า นี่เป็น ฟอสซิล
โครงกระดูก
โครงกระดูกของวาฬ
บรูด้า
วาฬบรูด้านะคะทุกคน เนี่ยมาดูทางนี้ นี่ส่วนหัวใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกอะไรมันก็ไม่รู้อะ คือเหมือนเขายังทำไม่เสร็จแล้วมันยังไม่มีรายละเอียดแจ้งว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหน เหงือกมันเนาะ
ดู ที่วัดขุนสมุทรจีนนะครับ นี่บรรยากาศ
นี่มาดูกระดูกนี่ นะ ไหลปื๊ดๆๆเลยแหละ ทางนี้สวย กระดูกสวยมาก